ขอบอกก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะ ผมไม่ได้พากย์แล้วนะครับ จะเป็นเสียงจากตัวเกมและไมค์นะครับ ทุกคนลองไปฟังดูนะ บางจังหวะที่ผมเงียบผมไม่แน่ใจว่าเสียงมันจะเข้าหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมก็ต้องมาพากย์อีกทีไปรับชมกันต่อ
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม grow castle นะครับ และตอนนี้เป็นวินาทีแห่งประวัติศาสตร์ ID ของผมที่ปั้นใหม่กำลังจะมีเงินถึง1 ล้านนะครับ ไปดูกันเลย และเราจะเอาเงิน1 ล้านมาละลาย
ขอสรุปสั้นๆเลยเนาะก็คือคลิปวิดีโอนี้ผมจะทำเงินให้ถึง1ล้านนะครับ แล้วก็นำไปละลายภายในทีเดียวภายในคลิปวิดีโอเดียวนั่นเอง
ไปกันเลย ตอนนี้เงินของเราจะถึง1 ล้านแล้วนะครับ จะถึง1 ล้านหรือไม่ ไปดูกันเลยนะครับ โอ้โห อีกนิดเดียวจริงๆนะครับ เงินของเราจะถึง1 ล้านแล้ว ไปกันต่อฮะ และเรียบร้อยฮะ เงินถึง1 ล้านเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห สุดจริงๆนะ เรื่องคือผมไม่รู้นะว่ามันจะเต็มสักแค่ไหน ก็จะ โอ้จบฮะ และเรียบร้อยครับเงินของผมก็ถึง1 ล้านไปเป็นที่เรียบร้อย และผมจะมาทำการละลายเงินให้หมดในเกม grow castle นะครับ ซึ่งสิ่งแรกที่ผมจะทำนะครับ นี่เลย เวล30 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 และเวล30 ไปตัวนี้กันก่อนเลยดีกว่า ผมว่าละลายเท่าไหร่ก็ไม่หมดครับ ไปกัน โอ้ เงินของเราเหลือประมาณนี้ โอ้โห โคตรจะสุดแล้วนะครับจงสำหรับป้อมปราการของเราปึ๊บแล้วไปโอ้โหและละลายไปหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ปรบมือ สุดยอดจริงๆปรบมือฮะ
เงินของผมนะครับเงินของผมก็ได้หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วต่อจากนี้ผมอาจจะ ไปตะลุยในแผนที่ต่างๆไปยึดเมืองต่างๆนะครับก็รอชมกันได้เลยต่อไปนี้ก็จะเป็นการฟาร์มเงินเล็กๆน้อยๆแล้วก็ไปลุยในแผนที่ในแต่ละเมืองที่มีให้ยึดนะครับก็ยาวๆเนาะ
ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเราจะมาฟาร์มเงินให้ได้สัก200,000ก่อนนะครับหรือ100,000นะ
เดี๋ยวเนื้อหาวิดีโอต่อจากนี้ผมจะเร่งความเร็วให้ไปถึงตอนที่
เดี๋ยวเราจะมาฟาร์มเงินให้ได้
ผมลงแผนที่ไปยึดเมืองนะครับประมาณ
200,000 เดี๋ยวเราจะไปลุยยึดเมือง
2 หรือ 3 เมืองนี่แหละไม่แน่ใจนะครับ ไปเดี๋ยวผมไป เร่งความเร็วคลิปเพื่อให้ทุกคนได้ข้ามไปดูตอนที่ผม ลงไปยึดเมืองกันเลยดีกว่า
เราจะ
ต่อจากนี้ผมก็จะลงไว้ในแผนที่นะไปยึดเมืองตางๆนะครับไปรับชมกันได้เลย
ไป ตี่ ดูนะครับ ลงแรงเลยว่ะเราจะ สามารถตีเมืองใดได้นะตอนนี้ เอาเป็นเมืองนี้แล้วกันลองดู เมืองนี้จะเป็นยังไงครับลองตีดูโอ้โห แล้วจังหวะนี้ เหมือนทีมอื่นก็โดนบ้าง แล้วเรียบร้อยไหมผมสามารถยึดได้ไหมและเรียบร้อยครับสามารถยึดได้ฮะ โอ้โห สุดติ่งฮะเดี๋ยวเราข้ามไซส์ไปลองกับ400เลยดีป่ะ ถอยถอย แพ้ ยึดเงินจากนี้นะครับ ลอง เท่าไหร่ดีลอง370ดูไหม เหมือนจะขยับนะครับแล้ว เรียบร้อยไหม แล้วเรียบร้อยฮะเป็นฝ่ายชนะ ไป
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม Go Castle ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ขอแค่กด Subscribe นะ
ผมก็ไม่น่ามีอะไร
ก็ถ้าใครชื่นชอบเกมนี้นะครับ Go Castle นะไปโหลดมาเล่นกันได้เลย
พูดแล้วนะครับสำหรับ
แล้วไว้เจอกันใหม่
คลิปวิดีโอนี้ก็ถ้าชอบก็ฝาก
คลิปวิดีโอหน้า
แล้ว
สำหรับวันนี้เป็นรายการใหม่นะครับ นั่นก็คือรายการเล่นเกมอื่นๆนะเรารับชม
สวัสดี ครับ
EP หน้าได้เลย